ยิงหน่อยพี่พี่พี่
อย่าลุมอย่าลุม
สวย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 
สวยพี่ผีตัวจัดพี่ผีอุ้มติดคามือพี่ผีอุ้มคามือ
โฟกัสศพบนรถหน่อยโฟกัสศพบนรถหน่อยโฟกัสศพบนรถหน่อย
เล่นมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย เฮ้ยเปลี่ยนมีดหน่อย อุ้มอุ้มเร็วอุ้มเร็ว
ขอปืนคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถสวยจัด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 
ผมชุบแล้วผมชุบแล้วผม
สวยจัด สวยจัด สวยจัด
รอวัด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  GDB หลังไฟเรานี่มันนะเนี่ยนี่มันนะเนี่ย
มันเลยมันเลย
GDB เทาหลังไฟเรามันนะน่ะมันเข้ามาแล้วนะ
เทามันเลยแหละมันเลยแหละมันเลยแหละ
มันตก
จะลุมจะเลยไป
มันเลยแหละ
ยิงมันหน่อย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 
เดี๋ยวนี้นะ แสงโดนเหรอแสงโดนเหรอ
จะชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้ว
แสงนอนจะ
มาชนะนะมาชนะนะมาชนะแล้ว
แสงโดนไปแล้วมา
ไม่ต้องดันไปนะไม่ต้องดันไปปรับเพื่อนหน่อยปรับเท้าเต้น รอเล่นฝั่งเดียวเล่นขวาฝั่งเดียวเล่นขวาฝั่งเดียว รอมันดันมารอมันดันมา มันเล่นตรงรถเรามึงเนี่ยมึงลงเลยมึงลงรอตรงรถมึงเนี่ยมึงลงตรงกูเนี่ย ลงเลย ดันมาเองมันบ้าไอ้พวกเนี้ย
เทียมหลังไฟนะ
ตกแล้วดัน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 แล้ว
มาชนคนได้สับมาชนโคนมาชนโคนไอ้เหี้ย
นะน้องชุบด้วยนะครับน้องชายชุบบนรถนะ
อย่าลืมชุบกันนะ
หน่อย
เพื่อนเยอะๆนะเว้ยมึงต้องชุบเพื่อนนะ
ลงเล่นสนามเลย
แดกยาการแล้วนะมันกินยาการแล้วนะ
ให้มันดันมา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 เราเล่นตรงนี้ให้มันดันมา เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยอย่าลึกอย่าลึกเล่นเลย
อย่าไปเยอะ
เฮ้ยเพื่อนตายไปแล้วอ่ะ
มีลุมหน้าหลังมีลุมหน้าหลังยัดไปยัดไปยัดไปการนองยัดไปชุบเพื่อน
รักเพื่อนนะรักเพื่อนนะรักเพื่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่ขอบกู
สวยจัด
ชุบเพื่อนหน่อยเอ็มเคชุบเพื่อนหน่อยไหวไหวไหว มึงอะใต้ควาย
ชุบเพื่อนหน่อยเว้ยชุบเพื่อนหน่อย
สวย
ชุบเพื่อนนี้
เอากูชุบลงกูชุบลง
ชุบเพื่อนหน่อยนะมันเนี่ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ย
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนเอาตัวมันออกเอาตัวมันออกหน้าหลัง
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดตายดิกากเหี้ย ทิ้งไปโมจิตัวนั้นทิ้งไปโมจิโมจิเข้าไฟ
ยิงหน่อยพี่พี่พี่
อย่าลุมอย่าลุม
สวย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 
สวยพี่ผีตัวจัดพี่ผีอุ้มติดคามือพี่ผีอุ้มคามือ
โฟกัสศพบนรถหน่อยโฟกัสศพบนรถหน่อยโฟกัสศพบนรถหน่อย
เล่นมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย เฮ้ยเปลี่ยนมีดหน่อยไดมอนเฮด
เล่นโซนเดียวกันเล่นโซนเดียวกันไหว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 เล่นโซนเดียวกัน
เฮ้ยสนับไอ้เหี้ย
สนับป้ามึงจับสนับดิมึงจับสนับดิมึงจับสนับดิ
โทษไปไปไป
ขึ้นรถไรสัตว์เอ๋ยเหี้ยมึงเห็นป่ะ
หลังบ้านมาหน่อยมาหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้านมาหน่อย รถจะล้มนะรถจะล้มนะรีบเล่นนะ
ปิดให้ลูก
ชุบไม่พออยู่ชุบไม่พออยู่
ไอ้เหี้ยแม่ง
เคชูเพื่อนเอเคชูเพื่อนเลยชูเพื่อนเลย
พี่คิวมึงยิงกูดิพี่คิว
เอาเพื่อนหน่อยใครอ่ะเนี่ยเอาเพื่อนหน่อยไอ้โดนกุ้ง
ลุงโทษ
ตรงยาดิ
อย่าไปน้องชายพี่
สวยพี่ชายใหญ่
เฮ้ยมึงเอาศพขึ้นมาดิไอ้สัตว์มึงชุบได้ไงจากรถเนี่ยไอ้เหี้ย
เห็นมันชุบไหมมึงเห็นมันชุบไหมมันตั้งหัวน่ะ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ไปไปไป
แล้ว
เหี้ยกูโดนต่อย เอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยเพื่อน สวย ที่ต้องเล่นสนับว่ะ จ็อกเกอร์สวยจ็อกเกอร์
ฮัลโหลฮัลโหล
ต่อยจ็อกเกอร์
ชุบเลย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 
พี่ยิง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 สวย ชุบแล้วนะกูชุบแล้วนะ
ชุบเลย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 
ยิงไหนพี่
ไอ้เหี้ยมึงอยากกันตันปะเนี่ย
ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้องแล้ว
ไปชุบไป
พี่ไม่เอาศพเพื่อนออกไปขับไปดูเพื่อนรอบๆเนี่ยพี่
ไปคือแล้ว
แก่ไหม
ไปคือแล้วก็บอกไปเอาก็บอกไปมาจับสนามดิเอาก็บอกไปคือแล้ว
จกมาดิ
คือแล้วคือแล้วก็บอกไปตัว
นี่ไงชั่วโมงไอ้คุยกระจอกไอ้เหี้ยสนับ
ชุบเพื่อนชุบพี่นมชุบพี่นมชุบพี่นม
โอ้ยอุ้มมาหน่อยในพุ่มตัวนึงอุ้มมันอุ้มมาออกมาหน่อย
คือแล้วคือแล้วเพื่อนคือแล้วคือแล้วคือแล้วเร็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 ว คือแล้วคือแล้วไปไปไป
พวกเราได้ศพออกไปเยอะอยู่ปะ เพราะเราฉกศพออกไปเยอะอยู่
ไปเลยใครมี
ไม่เราดึงศพไปเยอะอยู่
รถเลย
เพราะว่าเพื่อนเราหายหมดเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย
มึงอุ้มขาตีนไว้
ไม่โดนนะเหมือนไม่โดนนะเมื่อกี้เนี้ยผมก็เห็นเพื่อนไอ้นี่อยู่นะ
คือรถก่อนคือรถก่อน
คือมันไม่มีมีดมันไม่ยอมมาปิดตัวชุบกันเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอคิวไอคิวถ้า
มันชุบกันเยอะจัดอะ
ขึ้นรถก่อนไอ้สัตว์รถจะลบครับ
ไอ้เหี้ย รถลบแล้วรถลบแล้วลงไปเล่นลงไปเล่นตัวนึงหน้าโฮมโปรหน้าโฮมโปร
ปืนเกวงเกวง
ตัว27
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่แต่มันแต่เพื่อนเราโดนน้อยนะเนี่ยมันอุ้มกันไม่เยอะอยู่นะ มันไม่ได้อุ้มกันเยอะเลยนะ เนี่ยมันมีว่างกันต้องหลายคนเนี่ย1 2 3 4 5
มาให้กูเคสหนึ่งดิ มาเอาศพ
เอาไปทิ้งเหรอ
เอาเลยพี่เอาให้แล้ว
ฮัลโหลโหลโหลรีบเปิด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 กลางละกลางละกลาง
อย่ายิงปืนออกนะอย่านะ เอาแล้วใครยิงมาอ๋อมันยิง
พี่แจ็คพี่แจ็คมานี่
ห่อเลยห่อเลยห่อให้หมดเลย
ถ้าฆ่าน่าจะอุ้มเรียงตัวเลยปะไม่แน่ใจอ่ะผมมองไม่เห็นอ่ะผมไปเล่นข้างหลัง
มีเวลาอยู่จกเอาโทรศัพท์จกเอาของมันอ่ะ
เดี๋ยวป่ะดูก่อน ที่นี่แม่งมันตัดไอ้นี่อย่างนึงเว้ย
ฮัลโหลมาขึ้นมาได้ปะ มาขึ้นมากับกูคนนึงขึ้นมากับกูคนนึง
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ไม่ไอ
ถ้ามันมีคนเล่นบนถนนหน่อยนะไอ้เหี้ยผมไล่เพื่อนสบายอะไอ้เหี้ยแต่นี่เพื่อนแม่ง ไม่ค่อยพวกเขาแม่งไม่ค่อยเล่นกันบนพื้นเท่าไหร่ไอ้เหี้ยเล่นแต่บนเขาผมไล่เพื่อนโคตรยากเลยไอ้เหี้ย
หน้าโฮมโปรตัวนึง
ขึ้นรถคนนึง
ฮัลโหลมันยิงอยู่หน้าโฮมโปรยิง
ไม่ตะกี้นี่ผมกำลังปิดตัวชุบไงเลยเล่นมีดแต่จริงๆต้องเล่นสนามตั้งแต่แรกอะเอาจริงๆอะ
รถกูไปไหนวะ มาให้กูรับขึ้นให้กูขึ้นดิ
พี่มียากันเหรอมียากันไหม
ฮัลโหลกลับมาช่วยหน่อยใครไม่มีศพกลับมาช่วยหน่อย
พี่ชอบกินยากันพี่ชอบกินยากัน
ไม่กูโดนอยู่ เฮ้ยแล้วกูโดนอะไรเนี่ยมึงตีแม่งเลยตำรวจอ่ะ
ยิงขาดได้ด้วยพี่ยิงขาดได้ด้วยยิงขาดได้ด้วย
ตัวมันเด้งเด้งไปมาวะ
ฮัลโหลมึงตีแม่งเลยตำรวจอ่ะ
ชุบโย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 
เพื่อนมันเกิด
ไม่มึงต้องไปเล่นปืนบนรถเว้ยมันกดอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
เพื่อนมันยิงอยู่บนรถอ่ะพี่
เออแค่ปืนตัวเดียวอ่ะมึงมีปืนกันปะ
ฟาร์มพี่ฟาร์มพี่ สวยพี่สวย
เฮียเฮียเฮียเกิดเกิดกำลังเกิดกำลังเกิดกำลังเกิด
มียากันตันสวยสวยสวยเข้ากูสวย สวย
เอาแม่งนี้เอาแม่งนี้สัตว์เอาแม่งนี้
มันไม่มีศพเราคุณตำรวจปล่อยเลยแก๊งใหญ่เขาไฟกันอยู่แป๊บนึงออกไปก่อนตำรวจออกไปก่อนดิ แก๊งใหญ่ปั๊มแก๊งใหญ่ไฟกันอยู่
แม่งยิงกูไม่ได้ลุกเลยสัตว์
เฮ้ยหมอกับตำรวจมันอะไรวะน่ะเฮียมึง
พี่ช็อปมีปืนใช่ไหมพี่ช็อปมีปืนขึ้นไปยิงให้หน่อย
ไอ้เฮีย
ไม่มึงเอาไม่มึงไล่บัมไล่เอามันที่ไอ้คนบนรถอ่ะ มึงอีโมหมอดิอีโมหมอดิ
เฮ้ยมึงยิงให้กูลุกเลยสิสัตว์
เฮ้ยใครมันยิงอะไรอ่ะตีกันอยู่เว้ยตีกันอยู่
ตำรวจชุบอยู่นะตำรวจชุบอยู่ ไอ้ฮัลโหลยิงลุงแม็กหน่อย
มันหนีมันหนีมันหนี
ไปละจู้ ไปละจู้ เฮ้ยหัวกูโอ้โหไอ้เฮียไม้
ไป
บัมที่บัมมันไว้บัมมันไว้ ใครมีศพออกไปเลยใครมีศพออกไปเลยใครเอาศพออก
ตำรวจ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 ข้าวหน่อยตำรวจข้าวตำรวจช่วยกันด้วย
อีไม่มีใครมีปืนเลย
ผมได้ศพผมได้ศพผมได้ศพโอ้หมอ
สวยสวยจ้าสวยจ้า
อุ้มเร็วอุ้มเร็ว
ขอปืนคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถสวยจัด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 
ผมชุบแล้วผมชุบแล้วผม
สวยจัด สวยจัด สวยจัด
ตาย
เรากูไปอีกแล้ว ยิงมันยิงมันตำรวจยิงมันตำรวจเอากูไปอีกแล้วตำรวจอุ้มกูด้วยตำรวจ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 สวยจัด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 อุ้มกูด้วยตำรวจสวยจัดสวยจัดอุ้มกูด้วยตำรวจโอเคสวยจัด
ยิงอย่าให้เขาขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยตำรวจชุบด้วยตำรวจชุบด้วย โอเค ไอ้เหี้ยคนเดือด คนเดือดไอ้เหี้ยเดือดจัด เดือดจัดไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นอ่ะกูบอกเลยไม่ได้เล่นอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะนายคือฮีโร่ นายคือฮีโร่ นายคือฮีโร่ ด้วยเฮ้ย เพื่อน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 ช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
พี่อำนาจชุบชุบชุบ พี่เราไปเลยไหม
เรียบร้อย MK เกมหมด MK เกมหมดเนี่ยมันยังลุกอยู่ยังล้มอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยทำลายเจ้าหน้าที่นะเว้ย เฮีย มันทำลายเจ้าหน้าที่นะเว้ย จับมัน เชื่อเวลาชุบทีแม่งห้ามทำเฮียอะไรนี่หว่าถ้าหมอตำรวจชุบเนี่ย คุณตำรวจไปส่งหน่อยครับคุณหมอไปส่งหน่อยครับ หมอทำอะไรวะ แม่งยิงไม่ให้เล่นเลยอะไอ้เหี้ยตำรวจอะผมยิงยังแบบไม่ได้เล่นอะแม่งขึ้นไปอยู่ข้างบนโฮโปอะยิงกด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 แม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอะ
ส่งนี้เขาจะโดนกระทืบไหมวะ
ดูก่อนพี่ถ้าไม่ปลอดภัยหรอก
เงินกูก็ไม่มีไอ้เหี้ย ว่ามีคนมาดักกูแน่ไอ้พวกออกคุกเนี่ยแหละ ตัวประเด็นตัวปัญหา เที่ยวกูไปไหนเนี่ย ตอนแรกมันบอกหมูที่นี่มีไม่กี่ตัวหรอวะกูก็เห็นอยู่เต็มไปหมดเลยนะหมูเนี่ย
เดี๋ยวดูด้วยนะมี MKK ไหม
ได้เดี๋ยวจะพยายาม
มันบอกกูหมูนี่ของแรขายกู30 ล้าน แต่กูเห็นมีเพียบไปหมดเลยเฮีย เบิกรถไหนวะ
ไม่ติดตอนนี้ไม่มี